มาสิมาสิเร็วๆเข้าคุณมหาสมุทรคะทำไมถึงเพิ่งออกมาตอนนี้คะทำไมคะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงคะ
ดีใจไหมคะ
คิดยังไงคิดยังไงถึงเพิ่งออกมาคะ นึกยังไงนึกยังไงถึงเพิ่งออกมาคะคุณมหาสมุทรคิดยังไงถึงเพิ่งออกมาคะ
ขอโทษนะครับ ผมต้องรีบไปเจอแฟน
เออพอจะทราบไหมคะใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คะ ใครใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ก่อนหน้านี้ไม่ออกเลย
คิดยังไงคะถึงเพิ่งออกมาใครบอกให้ออก
พี่ ไม่โดนหัวผมเนี่ยพี่ระวังหน่อยสิครับ ผมเพิ่งโดนแทงมานะ
ตอบประเด็นนี้ก่อนได้ไหมคะ
คุณมหาสมุทรคะ
ดีใจนะที่เห็นยูกลับมาปลอดภัย
ดีใจเหรอ ไอ้นึกว่าอยู่ตกใจมากกว่า ไม่ต้องกลัวว่าไอจะอัดเสียงอยู่หรอก เพราะไอก็มีเรื่องจะคุยกับยูเหมือนกัน
งั้นไอขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ เลิกแล้วต่อกันเถอะ
ร้อยบาทเองเหรอ อยู่ให้ราคาชีวิตไอแค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ Sorry นะ ไอไม่รับกระเช้าถ้ามันไม่ถึงสิบล้านอะ
มันเกินไปปะยู
ไอควรคนพูดคำนี้มากกว่าปะ สามวัน ไม่งั้นอยู่กับสยามระพี ได้กลายเป็น Talk of the Town แน่ อยู่ชอบอยู่แล้วนี่
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย